บ่าวไทโส้สวัสดีครับผม รอครับ รอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC คลิปนี้ครับ มางมปลาเข็งกันนะครับ FC นะ จับปลาเข็งนะครับ บ่ต้องเอาแห บ่ต้องเอาหยัง FC นะ พี่จะได้ปลาเข็งไปเฮ็ดเหยื่อต้มกบตอนแลงนะครับผม มาเบิ่ง พี่บ่าวจะเอาให้เบิ่งครับ ถ้ามีก็คือได้นะครับผม กรณีที่น้ำมันบ่หลาย น้ำตื้นๆนะครับ FC นะ เฮ็ดวิธีพี่บ่าวได้นะครับ หาปลาหมอปลาเข็งนะครับ มาเบิ่งวิธีนะครับผม FC ใส่วิธีการสาดน้ำนะครับผม สาดน้ำ กรณีที่น้ำบ่หลาย กรณีที่น้ำบ่หลายนะครับผม สาดน้ำให้ปลาเข็งมันตื้น มันก็สิมุดดิน FC นะ เราก็สิเห็นหมดดินมันมีสีขุ่นๆนะครับผม ก็แสดงปลาหมอมันมุดดินนะครับผม นะ นี่ผมได้แล้วก็ได้แล้วสี่ตัวนะครับ สี่ห้าตัว เอาอีก 10 ตัวนี่สินะครับผม ครับผม อันนี้คือโดน ดูในน้ำมัน ไหนวะ หนึ่ง เนี่ย สองตัว อุ้ย หนึ่ง เยอะๆ ท่าน เอาไปตัวเดียว นะ ไปภาพเบิ้ง เอาสาดน้ำแล้วเบิ้ง สังเกตดูมันเป็นฟองขุ่นๆ นะ เพราะว่าปลาหมอตื้นนิดเดียว ใส่ไป น้ำตื้น น้ำลึกก็บ่ได้นะครับผม น้ำลึกบ่ได้ มีสมอตัวนี้บ่มี บ่มี บ่มี บ่มีน้ำ บ่มีฮอยปลาหมอมุด นี่น้ำลึกบ่เห็น อ่ะ หาไปเรื่อยครับ เสีย เฮ้ย หนึ่ง สอง สองนี่ เสร็จละ โอ้ย ไป โอ้ ไปเถอะ มือ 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 มือวะนี่ มือวะนี่ โอ้ย มือนี่ FC บ่ได้ละ มือนี่ บ่ได้ซ้ำตัวนี้ หายละ ปิงกบซะละ ใช่ปะ ตัว ตัว <laughs> ยิ้ว เอา ง่ายๆ ง่ายๆ นะ ซุกง่ายๆ เลยทีนี้ ปลาหมอบ่ได้หายาก ตอนนี้ที่น้ำบ่ไหลนะครับผม ถ้าน้ำไหลก็บ่ได้กันนะครับผม เห็นกบไหลเมื่อคืนนี่นะครับ หาเหยื่อกบก่อน จะมัน ไหน ไม่มี เฮ้ย สอง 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 หนึ่ง ข้างเลย เอา หนึ่ง สอง อ้าว ไม่เจอ เร็วจังเลย เออ เป็นดอก โอ้ สองเว้ย สองเว้ย อ้าว เอาเว้ย โอ้ย โอ้ ไปซ้ำ เอ้ย ไม่ได้แล้ว นึกจะไม่ได้ ไม่มี ไม่เห็น เออ เพิ่มอีกสี่ห้าตัว ครับไปสินะ อ่ะ เดี๋ยวคอยรอบนึง คอยรอบนึง โอ้ย ไปแล้ว โอ้ย มือเป็นไงวะ รอบนึง รอบนึง โอ้ย ไปแล้ว ตามหา ไม่รอด เยอะเลย โอ้ย มือ โอ้ มือ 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 ยอดเลยมือนี่ เอ้ย ไปแล้ว เอาไป มือไม่นิ่งเลย ปลาหลอกนะ ปลาหลอก โอ้ ใหญ่เว้ย ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง ทันเปล่าวะ โอ้ย ไป โอ้ย มือ โอ้ย ตกเหยื่อปลาได้ไงวะ อุ้ย จับปลาตกเหยื่อปลาอีก เป่ง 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 อ่ะ ไหนเนี่ย ก็แนวทางได้แล้ว 10 กว่าตัวนะครับ โอ้ 10 แตกนะครับ เอฟซี อ่ะ ขอบคุณการรับชมนะครับผม เดี๋ยวหาเพิ่มจักหน่อยนะครับผม เอฟซี นะ ปลาเข็ง เดี๋ยวเทโชว์บ้าง เอฟซี นะ ใส่สวยๆ นี่นะ พอดีใส่ตุ่มกบนะครับผม ไปเห็นเหยื่อตุ่มกบ นี่ เราใส่เครื่องมือเนี่ย จับซื้อ มือเปล่านี่ เอา นะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวมื้อแลงไปยาม ไปดักกบนำกันนะครับผม เอฟซี รอครับ รอ สวัสดีครับ